ครับคุณตีวันนี้มารีวิวข้าวหมูแดงใช่ไหมครับ
นี่นี่นี่ทุกคนดูนี่ข้าวหมูแดงนี่ ดูข้าวเขาก็สวยมากเลยนะ ข้าวเขาไม่แข็งมาก ดูหมูแดงดิ สีสันน่ากินมาก นี่กุนเชียงกุนเชียงกุนเชียง นี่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  อุ้ยหมูกรอบกรอบกรอบแน่นอน นี่เฮ้ยมีไข่ให้ซีกนึง ที่สำคัญนี่แตงกวาให้เยอะมาก แตงกวานี่ต้นหอมให้เยอะมากมากเลยนี่ นี่นะเดี๋ยวเราจะราดน้ำฉ่ำๆเลยนะ นี่น้ำหมูแดงทาลงไป อืม น่ากินมากๆ ราดฉ่ำๆฉ่ำๆแต่เท่านี้ก่อนให้มาเยอะมากนะหมูแดงดูดิ อุ
ไหนลองชิมนี้อร่อยไหมเป็นรสชาติเป็นไง
้ย
บอก เอฟ ซี ด้วย
ไหนขอชิมเป็นหมูกรอบก่อนนะ อืมน่ากินไหม อืม ได้ยินเสียงกรอบไหม หมูแดงกรอบอยู่เลยหมูกรอบยังกรอบอยู่เลย น้ำหมูแดงนะก็รสชาติออกติดหวานนิดนึงแต่อร่อยเข้มข้นดี แต่ว่าที่ชอบคือเขาไม่ใส่สีเยอะ สีเขาว่าจะไม่ไม่แบบไม่แดงแดงอ่ะ อืม แต่เขาที่สำคัญเขาให้ผักแก้มมาเยอะด้วยให้ผักแก้มมาเยอะอย่างเงี้ยกินอร่อย ไม่เลี่ยนแน่นอน อร่อยค่ะ